สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเฟย POFO Bike นะครับ จะมารีวิวเจ้า Kawasaki Z แปดร้อย นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ยังสดใหม่อยู่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันก็สวยนะ ดูชุดสีอะไรต่างๆนะครับ ดูเครื่องดู สีนี่คือแบบ แทบแทบไม่โดนแดดนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้นนะมือหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ราคาตอนนี้ก็คือแบบลงมาเยอะมากสำหรับใครที่กำลังหาบิ๊กไบค์อยู่ก็สำหรับผมว่าน่าสนใจนะ สำหรับ Kawasaki Z แปดร้อย คันนี้นะครับ เป็นรถปี สิบสามจุดสิบสี่ ก็จริงนะครับ แต่ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน โดยประมาณนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าไมล์น้อยนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ ก็ เพื่อนๆเอาไปใช้ก็หายห่วงว่ารถวิ่งน้อยแน่นอนนะครับอ่ะ ก่อนที่จะดูอะไรเราดูฟังก์ชันที่มันมาจากโรงงานดีกว่านะครับ Kawasaki Z แปดร้อย คันนี้นะครับ ระบบเบรกที่เขาพูดกันคือไม่มี เอ บี เอส ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ให้มาก็คือเป็น slipper clutch นะครับสำหรับเวลาที่เราแบบ ขับขี่ไปเที่ยวหรือเข้าโค้งเราต้องการ change เกียร์นะครับ มาเกียร์สี่นี่คือทิ้งเกียร์สาม สอง หนึ่งแล้วปล่อยคลัตช์ไม่มีทางล้อล็อกนะครับเพื่อนๆเพราะมี slipper clutch ช่วยอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูช่วงท้ายกันว่าการทำงานของระบบ slipper clutch นั้นเป็นยังไงนะครับ ส่วนอีกเรื่องนะครับที่ Kawasaki Z แปดร้อย ให้มานะครับ ถือว่าเป็นออปชันที่ให้มากับตัวรถเลยก็คือโช้คหน้าเป็นแบบ upside down นะครับเพื่อนๆสามารถปรับค่า preload rebound ได้ ก็สามารถปรับค่า sag ให้เหมาะกับผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการโช้คหน้าระยะยุบเท่าไหร่ G-load เท่าไหร่ rebound เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถปรับได้เลย จุดปรับก็อยู่ตรงนี้หัวโช้คนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ซื้อจากผมนะ อยากจะปรับก็ผมสามารถ service ให้ได้นะครับ ส่วนโช้คหลังก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ นี่เป็นแบบ sub tank นะครับ เพื่อนๆ เป็นแบบ sub tank ดียังไง sub tank ก็สามารถปรับค่า preload rebound ได้เหมือนกันนะครับ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ ต่อให้ซ้อนสองเนี่ย การขับขี่ก็สมรรถนะก็ยังสามารถขับขี่ได้ดีไม่ต่างจากขับคนเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะส่วนเรื่องของแต่งนะครับ รถคันนี้ได้อะไรมาบ้าง ดูเลย ยางนะครับ Conti นะครับเพื่อนๆนี่ ดอกแบบเต็มๆพร้อมขับขี่นะครับ นี่มี spool ยกมาให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ stand Spoon ก็สามารถ service โซ่ล้างโซ่ได้เองนะครับ ท่อแต่งนะครับ เสียงนุ่มๆ ขับแบบสะใจเล้าๆได้เลย เดี๋ยวไปดูกันในคลิปท้ายเดี๋ยวผมจะลองขับขี่ให้ดูนะครับ การ์ดแข้งนะครับ กันเครื่อง ก็ใหม่ๆใสๆนะครับ มีกันล้มให้ด้วยนี่ กันล้มให้ด้วย ไม่ต้องห่วงว่าเครื่องจะเป็นรอยนะครับ ถ้าล้มแปะ ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งก็คือแบบหล่อๆนะครับ พร้อมใช้งาน จุกเก้าสิบองศา พร้อมเติมลมสบายครับ ไม่ต้องไปงอเวลาเข้าปั๊มนี่ กันหัวน็อตให้ด้วยนะครับ คือแบบมาอย่างครบนะครับน็อตปั๊มนี่ใสๆ สำหรับเจ้า Z แปดร้อย คันนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ก็สำหรับผมมองนะ มันเหมาะกับ ผู้ใช้งานเริ่มต้นได้เลยนะ เพราะว่านี่ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนิดๆอ่ะเดี๋ยวผมคร่อมไปดูนี่ ผมนี่ลงเต็มเท้านะครับ สามารถเหยียบเต็มเท้าได้เลย ซ้อนสองก็นี่ นั่งแบบสบายๆนะครับ แล้วก็การดูแลเจ้า Z แปดร้อย เนี่ย ดูแลไม่ยากนะเพื่อนๆ เป็นบิ๊กไบค์แปดร้อยซีซีนี่ ไม่ได้ไม่ได้แบบดูแลจุกจิกเลยนะครับ เครื่องนี่ถือว่าทนใช้ยังไงนี่ผมว่าพังยากนะครับ การดูแลรักษาไม่มีอะไรเลย เพื่อนๆก็ดู coolant น้ำมันเครื่องโซ่เตอร์ยางเท่านั้นเลยครับ แทบจะอย่างอื่นแทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไร service ตามวงรอบเท่านั้นเลยครับ ตั้งวาล์วเช็คระยะวาล์ว เอ่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจ Kawasaki Z แปดร้อย คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้ ส่วนใครต้องการที่จะซื้อสด เดี๋ยวเราลดราคาพิเศษให้เลย รีบทักมาเลยนะครับ ภายในเดือนเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการทำโปรให้แบบราคาเล้าๆ ให้เพื่อนๆไปดูแลต่อ สุดท้ายนะครับ รถดีๆแบบนี้เนี่ย หายากนะเพื่อนๆ แต่ POFO Bike เราหาได้ สวัสดีครับ